หัวข้อเทศของวันนี้คือ กฏหมาย ช่วงหลังนี้เราได้โชคดีมีพระจากต่างประเทศจากเมืองไทยมาอยู่กับเรา บางทีเราได้พาไปดูตรงนั้นตรงนี้แล้วเราได้สังเกตหลายอย่างมากเช่น บางทีพระท่านหรือคนที่มาเที่ยวจากเมืองไทยเขาจะถามว่า ว้าวทำไมที่อเมริกาสะอาดกว่า ที่เมืองไทยบางทีขยะเต็มพื้นเลยทิ้งขยะกันไม่เป็นระบบระเบียบโอ้ดูที่นี่ทิ้งขยะเป็นระบบระเบียบ หรือว่าดูว่าโอ้ข้างถนนนี้ค่อนข้างจะสะอาดนะถ้าเทียบกับเมืองที่เขามาจาก หรือว่าดูการขับรถสิโอ้ขับรถกันอยู่ในเลนไม่มีใครแซงเลนเลยจอดรถเป็นเวล่ำเวลาถึงเวลาเที่ยงปุ๊บย้ายรถไม่ย้ายก็โดนตั๋วเถียงกับตำรวจก็ไม่ได้ เออทำไมมันเป็นระบบระเบียบแบบนี้ หรือบางทีเราถามถึงเรื่องกฎหมายแบบนี้แบบนั้นเรารู้สึกโอ้ที่นี่เขากลัวกฎหมายกันนะ แล้วพอดีเมื่อวานมีโยมที่มาส่งเขาก็อธิบายให้ฟังว่าทำไม เขาบอกว่าที่มันต่างกันอ่ะคือกฎหมายที่อเมริกา เขาทำโทษจริงๆถ้ายูจอดผิดแล้วยูไปแล้วยูโดนตั๋ว แล้วยูจะไปต่อรองตั๋วเขาไม่ให้ต่อรองยูต้องจ่าย ยูเจอตำรวจยูไปขอร้องร้องไห้ด่าตำรวจไม่สนยูต้องจ่าย ยูทำผิดกฎยูก็ต้องรับผิดชอบ แล้วการรับผิดชอบของเขานะแพงมาก ตั๋วทีละร้อยสองร้อยสามร้อยขับรถเร็วอย่างเงี้ยเขาให้หกสิบห้าเธอขับเก้าสิบห้าโอ้โหฟาดไปเกือบห้าหกเจ็ดร้อยเหรียญอะใครจะไปกล้าจ่ายทำงานทั้งเดือนจ่ายทีเดียวหมดตัวเลยอะ เพราะว่ากฎหมายแรง แล้วเขาออกกฎจริงๆแล้วเขาทำตามกฎจริงๆตำรวจจับจริงๆคนก็เลยไม่กล้าทำ แล้วถ้าเราไปเทียบกันกับเมืองไทย พระอาจารย์ก็เคยเห็นกับตาขับรถเร็วขับผิดเลนขับผิดทางตำรวจเรียก ตำรวจมาเรายื่นบัตรให้เขาพร้อมกับห้าร้อย สองร้อยเขาก็ยิ้มให้แบบทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะแล้วก็ให้เราไป เขียนใบสั่งให้ให้เงินปุ๊บก็ฉีกใบสั่ง แล้วก็เห็นว่าคนไทยก็ยินดีที่จะขับผิดเลนยินดีที่จะกลับรถผิดที่ยินดีที่จะขับรถเร็วแล้วบางทีนะยังกล้าคนรวยยังกล้าด่าตำรวจเลยอะ ให้เงินยังไม่พอด่าตำรวจอีกด้วยอะ โอ้เป็นไปได้ยังไง แล้วเราก็เลยสังเกตว่าที่เมืองไทยบางทีก็สกปรก ที่เมืองไทยระบบบางอย่างก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ากฎหมายที่นั่นไม่ขลัง เราจะเรียนรู้อะไรจากสองอย่างนี้ได้ เราเอามาเปรียบเทียบทางธรรมก็คือเรื่องสัจจะไง กฎหมายก็เหมือนกับสัจจะที่เราสัญญาตัวเองไว้ คนใดที่สัญญาตัวเองแล้วทำตาม คนนั้นอ่ะจะขลังจะเชื่อในคำพูดตัวเอง ทำอะไรแล้วจะมีพลัง ใครเห็นแล้วก็จะนับถือเพราะเขารู้ว่าคนคนนี้มีสัจจะ ถ้าคนคนนี้พูดเขาจะทำ ถ้าคนคนนี้พูดเสร็จแน่ แล้วถ้าเขาไม่ชอบก็คือจะไม่ชอบ มันเป็นสัจจะมันชัดเจนมันขาวดำ ไม่มีใครกล้าล้ำเส้นเพราะรู้ว่าล้ำเส้นเรามีโทษแน่ แต่กับคนที่ไม่มีสัจจะล่ะ บอกว่าจะทำแล้วก็ไม่ทำ บอกว่าจะทำวันหลังค่อยทำ บอกว่าจะทำข้ออ้างข้อแก้ตัวมาทันที คนก็เลยไม่ศรัทธาคนนี้ คนก็เลยไม่นับถือคนนี้ เพราะรู้ว่าพูดแล้วก็ไม่ทำ พูดแล้วก็ได้แต่พูด พูดแล้วก็ไม่แน่นอนว่าจะได้ไม่ได้ เขาก็เลยไม่รู้ เขาก็เลยรู้ว่าถ้าพูดแบบนี้อาจจะแก้ตัวได้ ถ้าพูดแบบนี้อาจจะหลอกได้ ถ้าพูดแบบนี้อาจจะเลี่ยงได้ เขาก็เลยหมดศรัทธาในตัวคนนั้น เช่นเดียวกันกับเรา เราอยากเป็นคนที่เหมือนอเมริกาไหมที่สะอาดทุกอย่างเป็นระบบระเบียบ เป็นหลักหลักสูตรหมดเลย หรือเราอยากจะเป็นตรงเหมือนเมืองไทยหรือบางประเทศที่เอเชียที่แบบสกปรก ขยะทิ้งตามถนน ขยะขยะทิ้งตามทะเล สกปรกไปหมดน้ำเน่าน้ำเหม็นไปหมด เราอยากอยู่ในประเทศแบบไหน แล้วแต่เราจะเลือก มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีสัจจะกับตัวเราเองหรือไม่ เราเคร่งสัจจะขนาดไหน เราก็จะสะอาด แล้วเราก็จะเป็นคนที่น่านับถือเท่านั้น ดังนี้มันขึ้นอยู่กับเรา อ่ะ ตั้งใจรับพรกันเนาะ